ก็สวัสดีครับ ก็มาดูคนขับเราครับ คนขับประจำเราเลยนะครับ มาดูว่าจะเป็นใครนะครับ เราได้คนขับแล้วครับ นี่ครับ เที่ยวแรก น่าคุ้นมาครับ พี่ชายแม็กคาริงจบเนาะ เจ้าเป็นพี่ผู้แรกบ่
แม่นครับ
เจ้าจักปีแล้ว
39
เกิด 27 บ่ หรือ 26
26
เอ้า รุ่นเดียวกันตัวนี้ พร้อมกัน เฮาพร้อมกัน
บ่ทันเต็มดีดอก 39
กะ ฮะ 26 บ่เต็มนี่ ปีนี้มันต้องเต็ม 40 แม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่
เออ ก็ครบเดือนเกิดเฮาจัง 40 พอดี เฒ่าเติบไปได้เฮา
ผมพฤศจิไหม
โอ้
มันบ่ทันเต็มนะ
แม่น
พฤศจิ
มันก็ 39 ก็ซ้ำ 40 ปีนี้ก็ซ้ำเฮาเกณฑ์ทหารเขาก็เอาเป็นปีเนาะ
เฒ่าแล้วนี่เนาะ
ฮะ นี่เลยคราวเดียวหนึ่งเนาะ บ่ทันได้ตั้งหลักตั้งหยัง คราวเดียวเฒ่าแล้ว ไปครึ่งวัยแล้ว ครับ คันใหม่ครับ ทีแรกให้บักแม็กมาขับ แม็กบ่มา อยากให้น้องมานี่แหละ เพราะมันได้อยู่บ้านเนี่ย พอดีเลยพี่ชายว่าง แม็กว่ารับประกันนะครับ รับประกัน โอ้ย คนทักมาหลายครับ เมื่อคืนก็ทักมา ได้แล้วเด้อครับ คนขับ <laughs> ถ้าอยู่ดีมีแฮงก็สิอยู่นำกันตลอดครับ ก็ให้เพิ่นดูแลเลยครับ ดูแลเลย เนี่ยก็จะประมาณนี้ แบบใดเมื่อย
อะไรครับ
แบบใดเมื่อย แล่นจังซี่กับล่อง เจ้าว่า
ว่าล่องมันเมื่อยเนี่ย ล่องมันอึดหลับอึดนอน
แม่น ครับ แต่ไปนำบักแม็ก ไปแค่ไอ้นี่เนาะ มาบ่อทรายแล้วก็ไปเทอยู่บ้านเนี่ย ก็ยังว่าเมื่อยเนาะ ลางมื้อมันพาไป 5 ทุ่มเนาะ ไปนอนรอถึงตี 4 เนาะ
โอ้ย เบิ่ง
ก็ไปนอนรอ ใส่ทรายก็ต้องออกแต่เช้า หมดมื้อก็ได้สองเที่ยวเนาะ สองเที่ยว ซ้ำบ่ได้นอน เฮาก็ได้นอนอยู่บ่อทราย อันนี้หน้างานเฮา แดดออกแล่น แดดเบิด จอดนอน ถอน
ไปนี่ก็เทตึงเลย
แม่น เทตึง แล้วก็สิเมื่อยแน่ เฮาลงไปตัดลูก แม่นบ่ล่ะ
โอ้ย ปกติ
มันก็บ่ใช่ปัญหา มันก็
ปกติ
เทียบกับรถล่อง เคยเจอตาชั่งบ่ สมัยล่อง
บ่
บ่เคย
เพราะว่าบ่ได้แบก
อ๋อ นี่ดีนะครับ
บ่ได้แบก
มันเมื่อย มันเมื่อยขับรถล่อง บางคนว่าได้เงินหลาย มันได้เท่าตัวเลยเนาะ
ครับ หลายตำรวจ
นี่ก็อีกคันครับ พี่ชายขับ ออกจากศูนย์มา ว่ายาง 80 นะครับ ไปถอดข้อ ข้อต่อมันยาวโพด ก็บ่เห็นมีรถใหม่เดะปานใดเดะเนาะ มีแต่รถเก่าๆมีแต่หมู่รถอ้อยมาแล่น
ครับ มาพ้อหมู่คือกันหมู่เขามาเรียนคือกัน
นั่น
หมู่ของคนหนึ่ง
แฮ่งม่วนแหล้วหมู่เจ้า
บ่คิดว่ามาพ้อกันนะ
<laughs>
เราก็จะมากันมาจากโคราช
แม่น
แต่ก่อนขับรถกันซุมื้อเราออกรถเอง
รถแล้วรถ อ๋อซื้อเอง
เรามีสองคันเลย
สิซื้อเองบ่คือว่า
แม่นครับต้องออกเอง
บ่เจ้าว่าเจ้าสิซื้อเองบ่ คิดว่า
อ๋อ
บ่เราแล่นๆมาคิดว่าอยากซื้อเองบ่แล่นประมาณว่าเราอยากส่งงวดเองจั่งซี้แหมมันไหวบ่ กับงานประสบการณ์ที่เราผ่านมาแหม
บ่ ก็คือคันเราดีลงานได้มีงานรองรับประกันนะครับ มันก็น่าสนนะครับ
ที่ว่าฟังเบิ่งแต่ว่าแม็กขับให้เถ้าแก่นี่หักน้ำมันหักหยังมันเหลือแทบบ่หลายเดะ เพราะว่าที่แล่นอยู่แถวบ้านเราเนาะ
แม่นครับมันแล้วแต่
มันตัดราคากันแรง
ครับมันแล้วแต่ราคาครับแล้วแต่ราคาเนาะแม่นได้
บางทีหักน้ำมันเบิดทุกอย่าง แม่ลูกเนาะว่าเหลืออยู่3,000กว่า3,000กว่าคนขับ500เจ้าของรถเหลืออยู่2,000บ่ทันหักค่าสึกหรอเนาะ
แม่น เดี๋ยวเขาตัดราคา
แม่น
ตัดราคากัน แม่นรถ ใส่หลายตัดราคา
ทรายเท่าใดวะ200บ่ เออตันละ100เนาะเราแล่นทรายตันละ100ตันละ100เที่ยวหนึ่งก็30ตันก็เป็น ค่าแล่น3,000 3,000น้ำมันเท่าใด
แล้วแต่ระยะทาง
คันจั่งบ้านเรานี่บ้านเรามาบ่อทรายอยู่คูเมืองนี่ เท่าใดเจ้าว่า2,000พอบ่
โอ้บ่เด้อครับบ่พอเด้อ บ่พอครับ
<laughs> แม่น บางทีเหลือหักเหลือนี่หลักร้อยก็มีเดะแต่ว่าเราแล่นไกล นอนหม้องใดได้ไป เห็นหม้องนอนไป
น่าจะนอนแคมป์นะครับ
อ๋อ
วันที่ผมไปส่งเพิ่นไปเอารถนะครับ
อ๋อ กว้างอยู่บ่
ก็เขาจอดได้ขนาดพ่วงและแคมป์เขา
เกียร์หยัง
อะไรนะครับ
เกียร์หยัง สามบ่
แม่นครับสาม
บ่เคยขับจักเที่ยเลย <laughs> เห็นบักแม็กขับมันก็โอ้มันเซียนแล้วเนาะ เหยียบเอาเหยียบเอาอยู่เนาะรถหนักมันก็บ่ได้ส่ำแม่นแล่นเนาะ เจ้าขับมาจักปีแล้ว
โอ้ขับโดนแล้วครับ
ตั้งแต่จำความได้เอ้า
กับผมพาน้องไปขับเนาะ
ชั่วโมง นั่นแหละ แต่น้องนี่ก็บ่แม่นเกือบ10ปีแล้วบ่ชั่วโมงบินมันน่ะ
แต่ก่อนน้องก็ไปนำกันกับผมเนาะ
นั่นแหละ
แต่ขับเทรลเลอร์ครับ ทุกอย่างแหละทุกอย่าง
นี่รถเถ้าแก่เด้อ นี่ก็ตัดหางออกใส่หางโรเบตแล่นง่ายแมคโคร
ได้เลิศจังซี่ครับ
แม่น แต่ว่าเจ้าว่าดีบ่แบบนี้ เขาว่ามันล้มไวบ่ อันตรายเวลามันดำนะ
มันขึ้นอยู่กับคนขับครับเฮาสิระวังบ่ระวัง
นั่นแหละ
เฮาต้องเบิ่งดินนำที่เฮาแล่นครับมันต้องเบิ่งหลายอย่างเด้
นั่น
เฮาสิ
ตัวนี้ถือว่าลูกสั้นเด้เนาะ
อันนี้สั้นครับ
หมู่มันมีหมู่ลูกยาวๆเนี่ยเป็นตาย้านเวลามันดำ
แม่น
แต่พูดถึงว่าหน้างานเขาว่าแม่ลูกดีกว่าถ้าเป็นงานลักษณะนี้
ครับ
ถ้าเอาเป็นหัวลาก
เพราะว่ามันขึ้นบางเที่ยมันขึ้น สั้นขึ้นหยังนะมันก็ต้อง
แม่นเพราะว่าช่วงกระบะมันยาวแม่นบ่บางที ดินมันก็ทรุด
เลิกก็เสี่ยงงานแบบนี้
แม่น
เลิกส่วนใหญ่ใส่งานแผ่น
เนาะเทแผ่นหรือว่าเทอันยางมิกดีกว่า
ครับ
พวกนั้นดีกว่า อันนี้ดินเฮาบ่ฮู้ว่าดินข้างล่างมันแน่นบ่แน่นนะเดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้างาน โชคดีครับโชคดีได้คนขับเก่ง ลุงก็ขับเป็นได้พี่ชายอยู่บ้านเขาบ่กล้าเอาโหดโพดขาโหด ขับอย่างเดียว ว่าเฮาบ่เอาพี่เอาน้องกันแหละบางทีเฮาก็ต้องเบิ่งคนเบิ่งรถนำดูแลรถบางคนนี่เหยียบหูลับตาไหม้อย่างเดียว ถึงว่ารถป้ายแดงมันก็บ่เป็นหยัง
แล้วก็แล้วแต่คน
มันหัวสปริงบ่ตัวนี้แหม
เดี๋ยวว่า
แม่นบ่ มันเป็นคือหัวนอกบ่เป็นถุงลมบ่
เอ้ผมบ่ได้เบิ่งว่าตัวล่าสุดมาเป็นจังได
เนาะ แต่ใครอยู่เจ้าได้บ่ลมแม่นบ่ล่ะมึงนั่ง
แต่ตัวนี้มันจะเป็นถุงลม
บ่ลมบ่สปริง มันก็ไคแน่
หัวน่าจะสปริงแหละ แต่มันสิมีเบาะ ของมันจะเป็นถุงลม
นั่นแหละ 700ข่อยมันบ่รู้เรื่องเด้เบาะมันก็ลมอยู่แล้วเนาะหัวมันก็หัวลมเนาะ
ครับ
แล่นนี่นิ่ม นะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้างานครับที่หน้างานเป็นจั่งใดครับพ้อกันครับ